บางทีก็รู้สึกแบบ โอ้โห มีพลังเต็มร้อย อยากทำนู่นทำนี่ไปหมดเลย จัดการทุกอย่างได้ลงตัวเป๊ะ
ใช่ค่ะ เหมือนทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง
แต่พออีกพักหนึ่งเท่านั้นแหละ กลับรู้สึกเหมือน เอ่อ โลกมันหมุนช้าลง หมดแรงดื้อๆ เฉยๆ ไม่อยากขยับตัวเลย
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ทั้งที่ในใจก็ยังมีความฝันหรือเป้าหมายเดิมๆอยู่นะครับ มันมันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ความรู้สึกนี้มันคือ เราขี้เกียจหรือว่าเป็นแค่สัญญาณว่าเรากำลังเข้าสู่จังหวะชีวิตอีกแบบหนึ่งกันแน่
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องจังหวะชีวิตนี่แหละครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมากๆ ว่าทำไมแต่ละคนถึงมีเส้นทาง มีช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วการพยายามเร่งตัวเองให้ทันคนอื่นเนี่ย มันส่งผลเสียยังไง แล้วการหันกลับมาฟังจังหวะของตัวเองจริง ๆ นะครับ จะช่วยให้เราเจอความสุข ความชัดเจนในชีวิตได้ยังไงบ้าง
อือหือ
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากหลายมุมมองเลยครับ ทั้งจากประสบการณ์ที่คนแชร์กันในพันทิปนะครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะได้มุมมองหลากหลายดี
ใช่ครับ แล้วก็มีบทวิเคราะห์จาก The Growth Master แล้วก็มุมมองเชิงลึกจาก The Hound Trips ด้วย
อ๋อค่ะ ครบเลย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้เอ่อให้ถ่องแท้ขึ้น แล้วก็หาทางปรับมุมมองการใช้ชีวิต ให้มันสอดคล้องกับจังหวะข้างในของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไหลไปตามแรงกดดันรอบข้างอะครับ
ดีเลยค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลย
ครับ เริ่มกันที่แกนหลักที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ดูเหมือนว่าทุกแหล่งข้อมูลที่เรามีทั้งพันทิป ทั้ง The Growth Master เนี่ย ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ชีวิตแต่ละคนมีไทม์ไลน์ของตัวเองจริง
อันนี้จริงที่สุดเลยค่ะ
ๆ การเอาตัวเองไปวัดกับคนอื่น ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ หรือเรื่องส่วนตัว มันดูเหมือนจะเป็นกับดักเลยนะ
ใช่ค่ะ สร้างแต่ความกดดันจริง
เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าความแตกต่างของจังหวะชีวิตเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย มันมาจากเอ่อพื้นฐานครอบครัว ประสบการณ์ที่หล่อหลอมเรามา
ๆ อืม บาดแผลในอดีตที่เราอาจจะยังแบกไว้อย่างนี้ หรือแม้กระทั่งความหมายของชีวิตที่แต่ละคนให้ค่าก็ไม่เหมือนกันเลย
ครับผม
ทาง The House เขาใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากคือ ฤดูกาลชีวิตค่ะ
ฤดูกาลชีวิต
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ชีวิตเรามันก็เหมือนธรรมชาติเลย มีทั้งช่วงที่ทุกอย่างเบ่งบาน สดใสร้อนแรง อันนี้ก็เหมือนฤดูร้อน
อ๋อ ครับ
มีช่วงที่ต้องพักเก็บตัวเงียบๆหน่อยเพื่อสะสมพลังก็คือฤดูหนาว
อืม
มีช่วงที่ค่อยๆ ฟื้นตัวเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ก็ฤดูใบไม้ผลิ
ครับ
แล้วก็มีช่วงที่รู้สึกเหนื่อยล้าเจอมรสุมถาโถม อันนี้ก็จะเป็นฤดูฝน
โอ้เห็นภาพเลยครับ
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับแนวคิด Cycles of Change ของ มาโคเบกที่เป็นนักทฤษฎีด้านการเปลี่ยนแปลงองค์กร
ครับ
ที่ The Housens อ้างถึงนะคะ
ครับ
เขาอธิบายวงจรการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนเราว่ามันมีทั้งช่วงที่สิ่งเก่าตายไป แล้วสิ่งใหม่ก็เกิดขึ้น death and rebirth
อืม
ช่วงของการวางแผน ความฝัน dreaming planning ช่วงที่ต้องลุยลงมือทำเต็มที่เลย hero's journey แล้วก็ช่วงที่เหนื่อยล้าต้องการการพักผ่อนจริงๆ
อ๋อ
ทุกคนต้องผ่านวงจรเหล่านี้ค่ะ ไม่ช้าก็เร็ว มันไม่ใช่เรื่องของความสามารถหรือความล้มเหลวเลยนะคะ
พอพูดถึงฤดูกาลชีวิตมันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ครับว่าทำไมบางช่วงเรารู้สึกอยากพักผ่อน
ใช่ค่ะ
แต่แต่ปัญหาก็คือโลกปัจจุบัน โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันเหมือนกระตุ้นให้เราต้องอยู่ในฤดูร้อนตลอดเวลาเลยครับ
จริงค่ะ ต้อง active ตลอด
ต้อง active ต้องสำเร็จต้องมีอะไรใหม่ ๆ มาโชว์ตลอดเวลา พอเราเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน เอ๊ะทำไมเขาประสบความสำเร็จจัง หรือคนอื่นๆ ดูมีชีวิตที่ดีๆ
อืม
มันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเรากำลังอยู่ในฤดูหนาวที่นานเกินไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่คิดแบบนั้นเลย
เรากำลังตามหลังคนอื่นอยู่ไหมไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยจัดการยากเหมือนกันนะครับ
ไฮไลท์ชีวิตคนอื่นจริง ๆ ซึ่งมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเอง น้อยคนมาก ๆ ที่จะนำเสนอช่วงเวลาที่สับสน ล้มเหลว หรือช่วงฤดูหนาวของตัวเองให้ใครเห็นนะเนาะ
จริงครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจจากงานวิจัยของ Harvard Business Review หรือ เอช บี อาร์ ที่ The Honks นำมาอ้างอิงเนี่ย เขาชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนจริง ๆอะค่ะ มันไม่ได้วัดกันที่ความเร็วเสมอไปนะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่เร็วหรือเดียว
ใช่ค่ะ บางครั้งคนที่ดูเหมือนจะช้ากว่า อาจจะกำลังใช้เวลานั้นสร้างรากฐานที่แข็งแรงอยู่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ทักษะหรือความเข้าใจตัวเอง
เหมือนสร้างตึกต้องตอกเสาเข็ม
ใช่เลยค่ะ เหมือนการสร้างตึกที่ต้องใช้เวลาตอกเสาเข็มให้นานพอ เพื่อให้โครงสร้างมันแข็งแรง รับน้ำหนักชั้นสูงๆ ได้ในอนาคตไงคะ
อืม
ตัวอย่างที่เราเห็นบ่อยๆ อย่างแจ็คมาหรือสตีฟ จ็อบส์ที่ทาง The Growth Master ยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ย ก็ล้วนแต่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ล้มลุกคลุกคลานมานับครั้งไม่ถ้วนเลยนะคะ กว่าจะมาถึงจุดที่คนส่วนใหญ่เห็น
ครับผม
มันคือการเดินทางที่ต้องผ่านหลายฤดูจริง ๆ ค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันเหมือนมีความขัดแย้งกันอยู่เนาะ ระหว่างแรงผลักดันจากข้างนอกที่บอกให้เราต้องเร็วเข้าไว้
ใช่ค่ะ โลกมันเร่งเรา
กับเสียงข้างในที่อาจจะกำลังบอกว่าช้าลงหน่อยก็ได้ ข้อมูลจากพันทิปก็ย้ำว่าความสุขที่แท้จริง มันมักจะมาจากการฟังเสียงหัวใจตัวเองนี่แหละ
อืม
แล้วแล้วเราจะหาจุดสมดุลตรงนี้ได้ยังไง ในเมื่อโลกมันหมุนเร็วเหลือเกินครับ
คำตอบสำคัญเลยนะคะ อยู่ที่การตระหนักรู้ในตัวเองค่ะ
การตระหนักรู้ในตัวเอง
ใช่ค่ะ ความรู้สึกเหนื่อย หมดไฟ หรืออยากอยู่นิ่ง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอหรือความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือข้อมูลสำคัญเลยที่ร่างกายและจิตใจส่งมาบอกเรา ว่าตอนนี้เราต้องการอะไร
อ๋อ เป็นสัญญาณบอก
ทวนหรือแม้กระทั่งต้องการการเปลี่ยนแปลงเส้นทางบางอย่าง เหมือนที่หลายความเห็นในพันทิป และก็ The House ชี้ให้เห็นว่าการหยุดพักเนี่ยไม่ใช่การยอมแพ้นะ
ครับ
แต่เป็นการซ่อมบำรุงภายในมากกว่า
ซ่อมบำรุงภายใน
ใช่ค่ะ ดรคลาริซา พิงโคลา เอสเตส นักจิตวิทยาและนักเล่าเรื่องที่ศึกษาเรื่องสัญชาตญาณที่ The House อ้างถึงเนี่ย ท่านก็มองว่าช่วงเวลาที่ดูเหมือนเงียบสงบ ว่างเปล่า จริง ๆ แล้วเป็นช่วงที่จิตวิญญาณเรากำลังทำงานอย่างหนักเลยนะ
อืม
เพื่อเยียวยาและฟื้นฟูตัวเองอยู่ข้างใน เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ใต้ดินในฤดูหนาวอะค่ะ
ครับ
ภายนอกดูนิ่ง ๆ ไม่เคลื่อนไหว แต่ข้างในกำลังเตรียมพร้อมที่จะงอกงาม
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นเลยครับ เหมือนได้รับอนุญาตให้พักได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร
ใช่เลยค่ะ ไม่ต้องรู้สึกผิดเลย
การหยุดพักมันคือการชาร์จแบตเพื่อให้ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงชัดเจนขึ้นจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราจะได้ยินเสียงความต้องการลึกๆของตัวเอง ที่อาจจะถูกกลบด้วยความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน
อือหือ ใช่เลยค่ะ
พอพูดถึงการหยุดพักเพื่อฟังเสียงข้างใน มันก็ชวนคิดต่อนะครับว่า แล้วเสียงนั้นมันกำลังบอกอะไรเรากันแน่
อืม
เราจะใช้ช่วงเวลาที่ดูเหมือนหยุดนิ่งนี้ ให้เกิดประโยชน์จริง ๆ ได้ยังไงบ้างนอกจากแค่การพักผ่อนเฉยๆอะครับ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ช้าลงแบบนี้เนี่ย เป็นโอกาสทองเลยนะคะ ในการทบทวนแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวเองอย่างแท้จริง
ทบทวนและเชื่อมต่อ
ใช่ค่ะ อาจจะลองตั้งคำถามกับตัวเองดูง่าย ๆ เช่น สิ่งที่เรากำลังทุ่มเททำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันยังตอบโจทย์คุณค่าที่เรายึดถืออยู่หรือเปล่า
อืม
ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ มันเติมเต็มเรา หรือมันบั่นทอนเรากันแน่
ครับ
หรือแม้แต่เราชอบตัวเองในเวอร์ชั่นที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหมคำถามเหล่านี้มันต้องการความเงียบ แล้วก็ความซื่อสัตย์กับตัวเองในการค้นหาคำตอบนะคะ
ครับผม
ซึ่งมันหาได้ยากมากเลยในจังหวะชีวิตที่เร่งรีบทุกวันนี้
จริงครับ วุ่นวายไปหมด
ใช่ค่ะ การเขียนบันทึก การนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติเงียบๆ คนเดียวเนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ดีมากๆ ที่ช่วยให้เราได้ยินเสียงข้างในชัดขึ้น แล้วก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนที่จำเป็นสำหรับฤดูต่อไปของชีวิตเราค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการใช้ช่วงเวลาที่ช้าลงเนี่ยให้เป็นการลงทุนกับความเข้าใจตัวเองไปเลย
ถูกต้องค่ะ เป็นการลงทุนที่มีค่ามาก
ทีนี้สำหรับคนที่กำลังรู้สึกว่าจังหวะชีวิตตัวเองมันดูช้ากว่าคนรอบข้าง หรือว่ายังไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้เลย รู้สึกติดขัดหรือรอคอยโอกาสที่ เอ๊ะทำไมยังมาไม่ถึงสักที
อืม เข้าใจความรู้สึกนี้เลยค่ะ
จะมีแนวทางปฏิบัติอะไรที่พอจะช่วยได้บ้างไหมครับ เหมือนว่า The Growth Master เขามีคำแนะนำในเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
มีค่ะ The Growth Master เสนอแนวทางที่จับต้องได้ไว้ สี่ ข้อ ซึ่งน่าสนใจและนำไปปรับใช้ได้จริงเลยนะคะ ข้อแรกคือ พัฒนาตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอค่ะ
พัฒนาตัวเองให้พร้อม
ใช่ค่ะ แม้ว่าโอกาสที่เรารอคอยอาจจะยังไม่มาถึงนะ แต่ช่วงเวลานี้แหละ คือโอกาสที่ดีที่สุดในการเตรียมความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จำเป็นในสายงาน การอ่านหนังสือเพิ่มพูนความรู้ หรือการดูแลสุขภาพกายใจให้แข็งแรง
อ่าฮะ
เหมือนตัวอย่างที่เขาเล่าเรื่องคนเตรียมตัวสัมภาษณ์งานการตลาดอะค่ะ ที่ใช้เวลาว่างฝึกภาษาอังกฤษ ศึกษาข้อมูลบริษัท เตรียมคำตอบให้พร้อมสุดๆ
ครับ
พอมีตำแหน่งเปิดมาแบบไม่คาดฝัน ก็สามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ได้ทันทีเลย
โห เตรียมตัวดีมาก
ใช่ค่ะ มันสอดคล้องกับมุมมองในพันทิปที่ว่าความพยายามและความอดทนของเรานี่แหละ ที่จะดึงดูดจังหวะที่เหมาะสมเข้ามาหาเราเอง
อืม จริงด้วยครับ ข้อ สอง ซึ่งย้ำกันบ่อยมากและสำคัญจริง ๆ คือหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับ
ข้อนี้คลาสสิกแต่ทำยาก
ใช่ พูดง่ายแต่ทำยากในโลกยุคโซเชียล แต่จำเป็นต้องฝึกครับ ทั้งพันทิปทำ The Growth Master เน้นตรงกันเลยว่า การมองความสำเร็จของคนอื่น แล้วเอามาวัดกับตัวเองเนี่ย มีแต่จะทำให้ท้อแท้แล้วก็เสียพลังงานไปเปล่าๆครับ
ค่ะผม ให้เปลี่ยนโฟกัสมาที่เส้นทางและการเติบโตของตัวเราเองดีกว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันวิ่งร้อยเมตรนะคะ แต่มันคือการเดินทางไกลที่แต่ละคนมีแผนที่และเป้าหมายต่างกัน อ้างอิงพันทิปข้อ เจ็ด
เป็นมาราธอนไม่ใช่สปรินต์
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อ สาม คือ กล้าที่จะเปิดใจลองทำสิ่งใหม่ๆ
เปิดใจลอง
ใช่ค่ะ การอยู่ใน comfort zone มันก็สบายดีจริงแหละ แต่การเติบโตมันมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราก้าวออกมา ลองทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยดูบ้าง อาจจะค้นพบความสามารถใหม่ ๆ ที่ซ่อนอยู่ก็ได้
อืม
ค้นพบ passion ใหม่ ๆ หรือแม้แต่เจอเส้นทางอาชีพที่ใช่มากกว่าเดิมก็ได้นะคะ เหมือนที่พันทิปพูดถึงว่า การใช้ชีวิตตามจังหวะตัวเองจะช่วยให้เราค้นพบตัวตนที่แท้จริง ซึ่งการลองผิดลองถูกเนี่ยแหละ คือส่วนสำคัญของกระบวนการค้นพบนั้นเลย
การลองผิดลองถูกเป็นส่วนหนึ่งของการค้นพบ
ใช่แล้วค่ะ และข้อสุดท้ายข้อ สี่ คือ เมื่อโอกาสเข้ามาอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปง่ายๆ
คว้าไว้ก่อน
ประมาณนั้นค่ะ บางครั้งโอกาสดีๆ มันก็มาในจังหวะที่เรายังรู้สึกไม่พร้อมหรือไม่มั่นใจเต็มร้อย แต่ The Growth Master แนะนำว่า ถ้ามันเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะ แล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายเรา ลองคว้ามันไว้ก่อนก็ไม่เสียหายค่ะ
ครับ
เหมือนตัวอย่างนักเรียนที่ถูกเลือกให้ไปแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ แม้ตอนแรกจะกลัวมากๆ
อ่าฮะ
แต่การตัดสินใจลองดูก็อาจจะเปลี่ยนชีวิต หรือเปิดประตูสู่โอกาสอื่น ๆ ที่คาดไม่ถึงได้เลย หรืออย่างช่วงโควิดที่ผ่านมา หลายคนต้องปรับตัว ลองหันมาขายของออนไลน์ทำอาหารเดลิเวอรี่
ใช่ใช่เห็นเยอะเลย
ซึ่งมันกลายเป็นทักษะและช่องทางทำกินใหม่ ๆ ไปเลยก็มี แม้ว่าสุดท้าย ถ้าลองแล้วมันไม่ work จริง ๆ อย่างน้อยที่สุด เราก็ได้บทเรียนที่มีค่ากลับมาเสมอค่ะ
เป็นสี่ข้อที่ฟังดูมีพลังแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้ดีเลยนะครับ
ค่ะ ลองเอาไปปรับใช้ดูได้
มันไม่ใช่แค่การรอคอยเฉยๆเนาะ แต่คือการใช้ช่วงเวลารอคอยนั้นอย่างมีคุณค่าจริง ๆ ทั้งพัฒนาตัวเองทั้งเปิดใจรับสิ่งใหม่
ใช่เลยค่ะ Active ในการรอ
แต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนว่านอกจากการลงมือทำแล้วเนี่ย การทำงานกับความคิดและจิตใจก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
สำคัญมาก ๆ ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการยอมรับแล้วก็การปล่อยวาง อย่างที่พันทิปข้อ สิบ พูดถึงว่าชีวิตจะเบาสบายขึ้นเยอะเมื่อเรายอมรับในสิ่งที่เราเป็น และเส้นทางที่เราเดินอยู่ได้จริงๆแล้ว
อือหือ
The House ก็ชี้ประเด็นสำคัญเรื่องการต้องปล่อยวางบางอย่างที่เราเคยยึดติด แต่ณปัจจุบันมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิต หรือกลายเป็นตัวถ่วงเราไปแล้วก็ได้
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องการปล่อยวางนี่ลึกซึ้งมากเลย The House ได้อ้างอิงแนวคิดของ Mark Manson นักเขียนชื่อดังด้านการพัฒนาตนเองนะคะ
อ๋อ มาร์คแมนสัน
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบว่าการเติบโตในชีวิตก็เหมือนกับการที่เราต้องค่อยๆ คลายมือจากสิ่งเก่าๆ ที่เรากำไว้แน่นเลย ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเก่าๆ ตัวตนแบบเดิมๆ หรือแม้แต่ความสำเร็จในอดีต
อืม
เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่า หรือเหมาะสมกับเราในปัจจุบันได้เข้ามาแทนที่ค่ะ การปล่อยวางสิ่งที่คุ้นเคย มันน่ากลัวเสมอละค่ะ เพราะมันคือการก้าวสู่ความไม่แน่นอน
ใช่ครับ มันไม่ชิน
แต่หลายครั้งมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้เราสามารถเดินหน้าต่อไป ในจังหวะชีวิตใหม่ที่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรามากขึ้น มันจึงเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับการค้นพบตัวตนที่แท้จริง อ้างอิงพันทิปข้อ หก ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ฟังดูแล้วการเข้าใจและยอมรับจังหวะชีวิตของตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปรับความเร็วในการใช้ชีวิตนะ
ไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ
แต่มันนำไปสู่ความเข้าใจตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอเราเข้าใจตัวเองมากขึ้น ไม่พยายามฝืน ไม่พยายามเร่งตามใคร ผลลัพธ์ในภาพรวมมันจะเป็นยังไงครับ มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือการใช้ชีวิตของเราไปในทางไหนบ้าง
ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ คือความสงบภายในค่ะ
ความสงบภายใน
ใช่ค่ะ แรงกดดันทั้งจากภายนอก และที่สร้างขึ้นเองในใจเนี่ย มันจะลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย อ้างอิงพันทิปข้อ สิบ เราจะเริ่มมีความเมตตาต่อตัวเอง self compassion มากขึ้น
ใจดีกับตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ ยอมรับได้ว่าชีวิตมันมีขึ้นมีลง มีช่วงที่แข็งแรง แล้วก็มีช่วงที่ต้องการการพักผ่อนดูแล อ้างอิง The Hounds ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลย
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ คือ เราจะสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางต่าง ๆ ในชีวิตได้อย่างมีสติ และสอดคล้องกับตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่ทำตาม ๆ กันไป หรือทำเพราะสังคมบอกว่าดี
อืม เลือกจากข้างในจริง
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ มันเป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสครั้งใหญ่เลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะมุ่งหาการยอมรับจากภายนอก external validation
ๆ เช่น
เช่น ต้องเร็ว ต้องเก่ง ต้องประสบความสำเร็จเหมือนคนนั้นคนนี้ไงคะ
อ๋อครับ
เปลี่ยนไปสู่การค้นหาความสอดคล้องจากภายใน internal alignment คือการใช้ชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองจริง ๆ ในจังหวะที่ใช่สำหรับเราจริง
โฟกัสข้างในแทน
ๆ ใช่ค่ะ เหมือนฉากหนึ่งในภาพยนตร์เรื่อง The Secret Life of Walter Mitty ที่ The Hound Dix ยกมาเป็นตัวอย่างอะค่ะ
อ๋อ เรื่องนั้น
ตอนที่ตัวละครเอกเลือกที่จะซึมซับประสบการณ์ตรงหน้า กับการได้เห็นเสือดาวหิมะหายาก แทนที่จะรีบคว้ากล้องมาถ่ายรูปเพื่อเอาไปอวดคนอื่น
จำได้ครับ ฉากนั้นดีมาก
ใช่ค่ะ มันคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ และเคารพคุณค่าของจังหวะนั้นอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกในวันนี้ก็คือ ชีวิตของแต่ละคนเปรียบเหมือนบทเพลงที่มีจังหวะ มีท่วงทำนองเฉพาะตัวจริง
ใช่ค่ะ เพลงของใครของมัน
ๆ มีฤดูกาลที่แตกต่างกันไป การพยายามเต้นตามจังหวะของคนอื่น หรือเร่งจังหวะของตัวเองให้เร็วเกินไปเนี่ย มักจะไม่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริงเลย
ไม่เลยค่ะ
ความสำเร็จและความพึงพอใจในชีวิต ดูเหมือนจะผลิบานได้ดีที่สุด เมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟัง เข้าใจ และเคารพจังหวะภายในของเราเอง
อือฮึ
ซึ่งรวมถึงการยอมรับช่วงเวลาที่ต้องช้าลง พักผ่อน เปลี่ยนแปลง หรือแม้แต่ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่อีกต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนั้นเลย เสริมอีกนิดนะคะว่า บางทีความสำเร็จที่เราแสวงหากันเนี่ย อาจจะได้ได้มีวัดกันที่เส้นชัย หรือความเร็วที่ไปถึงเพียงอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่อาจวัดกันที่คุณภาพของการเดินทางมากกว่า ว่าเราได้เรียนรู้อะไรระหว่างทาง ได้เติบโตขึ้นในแบบที่เป็นตัวเองมากแค่ไหน
อ่า
และสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้หรือไม่ การใจดีกับตัวเอง อดทนรอคอยจังหวะที่เหมาะสมอย่างมีความหวัง และเชื่อมั่นในกระบวนการเติบโตที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่มีความหมายไม่แพ้เป้าหมายปลายทางเลยค่ะ
เป็นมุมมองที่ทำให้รู้สึกเบาสบายขึ้นมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อคิดดีๆ วันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
สุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากชวนให้ลองกลับไปนั่งคิดกับตัวเองดูนะครับ แทนที่เราจะถามตัวเองบ่อยๆว่า เรากำลังตามหลังใครอยู่หรือเปล่า หรือทำไมเรายังไม่ถึงไหนสักที
อืม คำถามยอดฮิตเลย
ลองเปลี่ยนคำถามเป็น ตอนนี้ชีวิตเรากำลังอยู่ในฤดูไหน และฤดูกาลนี้กำลังเรียกร้องการดูแลหรือการลงมือทำอะไรจากเราเป็นพิเศษ
โอ้เป็นคำถามที่ชวนคิดมากค่ะ
ถ้าเราลองปรับมุมมองและใช้ชีวิตโดยตระหนักถึงฤดูกาลและจังหวะของตัวเองแบบนี้ อะไรจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างในการเดินทางของเรา ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ